Snap ก็คือการกระโดดครับ Snap คือการกระโดดของตัว cursor เป็นระยะการกระโดด ปกติแล้วเวลาเราตั้งอ่ะเราจะตั้ง Snap กับ grid ให้เท่ากัน อย่างเมื่อกี้เราตั้ง grid ไว้ที่หนึ่งใช่ไหม Snap เราก็อย่าตั้งไว้ที่หนึ่ง มันจะได้กระโดดบนจุดไง นะ การเปิดปิดของ Snap บางครั้งเราไม่อยากให้มันกระโดด เราก็ปิดด้วย เอฟ เก้า นะฟังก์ชันคีย์เนาะ เอฟ เก้า ใช้ควบคุม Snap นะแล้วข้างล่างมันจะมี status bar อยู่นะ ในตัวของโปรแกรมเนาะเนี่ยถ้าเราสังเกต Snap ก็จะเป็นจุดๆแบบนี้ อันนี้คือคือโหมด Snap อันนี้โหมดของ grid นะครับ แล้วก็การเรียกเรียกตั้ง Snap ก็พิมพ์ Snap เข้าไป S N A P Snap แล้วก็ไปกำหนดระยะของการกระโดด นะครับผมไปที่ CADthai เนาะ ไปที่ CADthai แล้วผมเปิดตัวไฟล์ที่ชื่อว่า Snap ขึ้นมา สามจุดศูนย์สอง Snap นี่ อันนี้คือไฟล์ Snap ถ้าเราถ้าเราขยับเมาส์น่ะ เราบอกว่าไม่มีไม่มีผลเลย Snap จะจะมีผลก็ต่อเมื่อคุณเรียกคำสั่งเขียนแบบนะสมมติว่าผมเรียกคำสั่ง ในอ่าเมนู Home เนาะแล้วก็เรียกคำสั่ง line ขึ้นมา เห็นไหมครับ ทีนี้พอคุณเรียกคำสั่ง line ขึ้นมาปุ๊บแล้วคุณลองมาขยับเมาส์ดิ คุณจะสังเกตว่าเฮ้ยเมาส์มันกระโดดเป็น เป็นช่องอ่ะ คือมันจะไม่เหมือนตะกี้ใช่ไหมตะกี้เราสามารถขยับเมาส์ได้ smooth แต่ตอนนี้ไม่ใช่ละ มันจะขยับเป็น อ่าเป็น step step นะก็คือตาม snap นั่นเองเพราะตอนนี้เราตั้ง snap ไว้ที่กับเท่ากับหนึ่ง เห็นไหมมันก็จะกระโดดอยู่บนจุดของ grid ตอนนี้ grid เป็นหนึ่ง snap เป็นหนึ่ง มันก็จะกระโดด ตาม grid นั่นเอง นะแต่ถ้าบอกว่า snap เราแก้ใหม่เนาะเราพิมพ์ snap เข้าไป แล้วเราบอกว่า snap เป็น ศูนย์จุดห้า แล้วเราเรียกคำสั่ง line มาปั้ง สังเกตว่ามันจะ เห็นไหมมันจะกระโดดอยู่ตรงกลางระหว่างช่องได้ นะ เพราะว่าเราตั้งละเอียดขึ้น ถ้าเราบอกว่าตอนนี้เราเรียกคำสั่ง line มาแล้วเราไม่อยากจะใช้ snap เราก็ปิด เอฟ เก้า เห็นไหมสังเกตปุ่มด้านล่างตรงนี้จะหายไป status ของ snap mode จะหายไป ทีนี้เมาส์คุณก็สามารถที่จะ ฟรีสไตล์คือไม่กระโดดละ แต่คุณถ้าเปลี่ยนใจคุณอยากจะเปิดการ snap คุณก็ เอฟ เก้า ซ้ำ มันจะก็จะกระโดด นะเขาเรียกว่าการกระโดดของ cursor เพราะนั้นก็จะช่วยได้เวลาคุณจะเขียนเส้น อยู่บน snap อยู่บน grid ถ้า grid กับ snap เท่ากันก็จะง่ายขึ้น ยกตัวอย่างผมเปลี่ยน snap เป็นหนึ่ง พิมพ์ snap เข้าไปแล้วป้อนเป็นหนึ่ง นะฮะแล้วผมเรียกคำสั่งเส้นตรง เรียกคำสั่งเส้นตรงมา แล้วผมจะเขียนเส้นตรงได้ละก็คือสามารถที่จะ ตอนนี้ snap เป็นหนึ่งนะผมกดผิดนะ เมื่อกี้ snap เป็นสิบเอ็ดนะแล้วเรียกคำสั่งเส้นตรงมาเห็นไหมฮะ มันก็จะสามารถเขียน เส้นตรงที่ กระโดดเป็นช่องไฟเท่ากับหนึ่งได้ รวมถึงเส้นเอียงด้วยนะเพราะตอนนี้เรายังไม่ได้บังคับฉาก นะอันนี้เขียนเล่นได้นะไม่ต้องกลัว ไฟล์เก่าก็เก็บเอาไว้อยู่ นี่เห็นไหมสามารถเขียนเส้นตรงได้ สังเกตว่ามันจะกระโดด เป็นหนึ่งช่องถูกป่ะเป็นหนึ่งช่อง เพราะนั้น snap ก็คือการกระโดดของ ของ cursor นะครับ